พุทธิสิบห้าหมงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิตมะติตีโชชายาสิทธิมะหิทิมหาพุณาปิมิตะปุญญาทิการัสสะสัพพันตะลายะนิวารตะละนะมิสะมัทธะทัตสะทะวัตตุอรหัตตสัมมาสัมพุทธสทธวตติงสัมมา หาปุริสะละขณนานุภาเวนะอะสีตญาณุภาพยัญชนะนุภาเวนอะอัตตตะละสะตะมังขะลานุภาเวนสะนนาาสัพพนละลังจียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสะปาละมิตานุภาเวนะทัสะอุ บะปะละมิตานุภาเวนะ,ะทัะปะละมัตถะปะละมิตานุภาเวนะสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะสัมมาธรรมานุภาเวนะสังขา,า,า,านุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภรานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุตลา สีติสหัสสะธรรมังขันธานุภาเวนะนะวะโรกุลตะละธรรมานุภาเวนะถัดจังคิกะมันทานุภาเวนะยติทัศมาปัิญาณุภาเวนะชะพระพิญญาณุภาเวนะจตุสัจจะญาณานุภาเวะะน,นเวะทัดสั พระละยานุภาเวนะสัพพันตะยานานุภาเวนะเมตตาการุณามมทิตาอุเบกขาอนุภาเวนะสัพพะปฏติทานุภาเวะะะานเวะละตะนัตตะยังสาะ,ะนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลโคโลคะโสกปัตถวะทุกขโทมะนัจุบายาสาปิณสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกปรตุหังสม,มัตมัติม,มิตมันตุทีคารยุตานตุหังโลโหตุทัตะตะวัตะขีวีนะทัสมังคิโกโลโหตุสัพพะธาอาปาสปันปตะวะนะภูมิ มิคังคังคามหัสัมพุทธาอารักขาตาทวตาสาัทธาหุมจุมเฮอะนุรักขันตุพระวัตตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพวทิวตาสัพพพุทธา,านุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันจุตีพระวัตตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพวทิวตาสัพพธัฒมานุภาเวนะ สัทธาสุธีพะวันตุตีพะวัตุสาพะมังค์ันหลังรักขันตุสัพุทีวตาสัพพะสังขานุภาวินะสัทธาสุธีพะวันตุตีลักขันตะยักขะพูตานังปะคาขะหะวะนิละวาละนาปะลิดตัสสานุภาเวนะหัตตะวาตตสังอุปะทวะเวลักนักขันตะยักขะพูตานังปลาค่หะ นิวาละนาปะริตัสสานุภาเวนะอันตะวาเตสังอุปะารวีรขันตะยัคขะปูตานังปะคัตขะหะนิวาละนาปะริตตัสสานุภาเวนะอันตะวาเสตังอุปัทาะวีบทที่สิบหกพันทีรัตตะคาถาอตี ตังนาคะวะคะเมยะนิปะทิกังคีอะนาคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่สิ่งที่ที่ร่วงเลยไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตะตีตัมปะฮีนันตังอปปตังจะอะนาคะตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปันจุดปันนัญจะอยู่ธรรมังกันจัตทะจัทะวิปัสสติอสังหะลังอสังกับปังตังวิทามะนุครูหเยีก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเขียวไม่เขียวขอนแยนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญ ทำนั้นเนื่องๆ,ๆไปผูกปูงเพินอัจีวะจิตจะมาปรับโกฉันอัจจามะละนังสุวีพึ่งทําความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความใจในวันพรุ่งนี้นะฮิโนสังฆลันตีนะมหาศีนีนะมัจจุนาเพราะว่าความพัดพัดพัดเพียนกับมัจจุราชผู้มี เสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงหะโลนตตะมะกันทิตังตังเวกันเทกะรันโตติสันโตอาจิชัดเตมุนีติพระมุนผีผู้สงบย่อมเยียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียดคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเลยว่าผู้มีละตีหนึ่งเจริญด้วยประการรัชนีแลบทที่17อะพินหะปัจจะวีกะขะนะปาทะชะรามะธรมโมหิชะลังอะนะหิติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปะยาธิธรรมโมหิ พระยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นชอบเจ็บไข้ไปไม่ได้มะระณะธรรมโมหิมะระณะอะนาติโตเรามีความใจเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความใจไปไม่ได้สัพเพหิมีปิเยหิมะหาเปหินานาภาวบินาภาวเราจะลเวิน เป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพัาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะจะกูหิกรรมะทายุทายาทูกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปสิสาสโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นดานเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกัลยยสามีกัลยาณันางว่าปาา กังวัดตัดสัตยายาทูภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอีวังหัมเฮห,หิอภิหังปัจจะเวคิดปัดพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน